Baby, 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 would you really go ahead and would you go ahead and just cry?
มาจากแม่จ๋ายังคงตามกันต่อที่คลิปล่าสุดของน้องลิซ่านะคะ ที่มีการใช้เพลง track เสียงของคุณเร นั่นก็คือชื่อเพลงว่า Oscar Winning Tears ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าจะมีการ collab กับโดจาแคทและก็เรใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นภาพหลุดโทนสีดำ all black ค่ะ คือล่าสุดนะคะแฟนๆเขาก็ไปเชื่อมโยงกับการแนะนำ world อัลบั้มของน้องลิซ่าที่เปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้นั่นก็คือน้อง Vixi นั่นเองค่ะ หลายๆคนก็มองว่าอ่า Vixi เนี่ยเพลงมันจะออกมาในแนวไหนนะเพราะว่าน้องลิซ่าคือแต่งตัวโคตรร็อกเลยแม่แต่งตัวแนวร็อกๆเลยแต่ว่าภาพ teaser นี่ก็คือวินเทจจ๋ามากๆ ก็คือเป็นภาพหลุดนะนะ หรือว่าคงมีแรปฟิตเฟียสัก part หรือเปล่าประมาณนี้ หลายคนไปลงที่ Vixi ค่ะทุกคนว่าลุคนี้น่าจะไปอยู่ที่ Vixi ไม่ว่าจะเป็นพวกรูปภาพ photocard ใดๆหรือเปล่าอ่าจะใช่หรือเปล่าต้องรอติดตามนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้เหรอเพื่อนๆ คือก่อนหน้านี้พวกเรามีการหวีดรูปภาพหลุด ซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่า เอ ไอ แต่คลิปล่าสุดน้องลิซ่าทรงผมเดียวกันเลยนะคะเนี่ย นอกจากมีการสงสัยว่าจะ collab กับโดจาแคทหรือว่าเรแล้วนะคะ ล่าสุดขนตาของน้องลิซ่านะคะ ที่ปัดขนตาขึ้นลงให้เราได้ชมเนี่ยก็ยังไป fever ด้วยล่ะ คนเขาไปแห่เมนนะคะ บอกว่าเทรนขนตาขนไก่มาแล้วค่ะทุกคน บางคนบอกว่ากระพริบตาทางนั้น หนาวถึงทางนี้บางคนบอกว่าพี่อย่าหลับตาค่ะหนูหนาว ซึ่งลุคล่าสุดนะคะ ก็เรียกได้ว่าเสิร์ฟฉ่ำค่ะน้องลิซ่าคือคุณหญิงคุณนายมากๆ เดี๋ยวตามมาฟังแฟชั่นนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าขนตาแบบโซจึ้งของน้องลิซ่านะคะ จากแบรนด์ที่ชื่อว่า Last Stuff อ่าโอ้โห คือเขาบอกว่าขายดีอันดับที่หนึ่งในอเมริกาวาซ่านต่อแล้วก็จะสะพรึงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็สามารถไปตำกันได้นะ ต่อมาค่ะลิปสติกเขาบอกว่าเป็นของแบรนด์ Hourglass ซึ่งมีราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทไทยนะคะเนี่ยเขาบอกว่าสีนี่น่าจะเป็นสีเครปหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ สีชมพูอบอุ่น หรือว่า warm pink อ่าอันนี้ก็จึ้งค่ะ อุ้ยสีนี้สวยมากๆ ต่อมาน้องลิซ่าก็ยังใส่ชุดคลุมอาบน้ำจากแบรนด์ Hästens ซึ่งมีราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บาทไทยหรือว่า สามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐค่ะ เป็นแบรนด์เครื่องนอนนะคะที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดห้าสอง จากประเทศสวีเดน โดยคุณ p e r i d o f Jensen อ่าอุ้ยเป็นชุดคลุมที่สวยมากๆเลยค่ะ แต่งตัวไปรับรางวัลออสการ์ปะคะเนี่ยเออ ลุคนี้ต้องรอติดตามว่าจะไปออกที่ผลงานอะไรของน้องลิซ่านะคะ นอกจากข่าวลือล่าสุดว่าจะ collab กับโดจาแคทและก็เร ล่าสุดต้าลิสก็เรียกได้ว่าเสิร์ฟคอนเทนต์รัวๆค่ะ ล่าสุดนี้ spoil เพลงใหม่ใช่หรือไม่